ห้าพันเยนกินแหลกตลาดปลา Tsukiji อะไรได้ไป คนเยอะชิบหายสเต็กทูน่าฉ่ำมากครับผมเนี่ยผมได้แล้วผมหลังจากรอประมาณสี่สิบนาทีนะฮะ อืมอร่อยเมื่อกี้มาละห้าร้อยเยนนะครับ มาครับผมได้มาแล้วครับผมสั่งมาสองอย่างนะเป็นข้าวหน้าเนื้อกับข้าวหน้าหมูตุ๋นนะผมดูดิเด้งๆเลย
ชั่วโมง
เนื้อเก้าร้อยเยนหมูแปดร้อยเยนนะครับผมดู หมูเด้งๆครับผมหนึ่งชั่วโมงกับการต่อคิว ไม่ใช่หมูอ่ะอันนี้เป็นเครื่องในครับผมเดี๋ยวผมในที่สุดก็อยู่หัวแถวนะผมร้านไข่หวานนะทำไวมากดูดิ มาถึงร้านหมึกย่างครับผมหอมๆเลยหกร้อยเยนครับ เป็นเกี๊ยวยางในมอไซค์ตัวเนี้ยซีฟู้ดรวมมีมากุโร่กุ้งหอยเชลล์นะครับแล้วก็ top ด้วยอูนิอีกทีนึงครับผม อืม มาครับขนมจีบยักษ์สองร้อยเยน อืมห้าร้อยเยนสุดท้ายครับผม